โอ้ กระสุนจะ เบิดเว้ย สองฟังเลยวะ
ไอ้เมาร้อน
หลังเข้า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 
เมาร้อนไป ไอวอลหน่อย
หลังเข้าหลังเข้า
โอ้
บ้านหลังบ้านหลังลงก่อนลงก่อน
เมาหลอนอ่ะ
ยาคอยเบิร์ดไอ้ไก่
บ้านหลังบ้านหลังบ้านหลัง
เอ้ยยา ในตัวใหม่ยาในตัวใหม่
มีอย่างดับนิ้ว <laughs> เนี่ยเมียบักหลังเนี่ย บักนี่แหละมันมาลอยบักนี่แหละมันมาลอยนะมันที่เขาเสียเปรียบเลย
ไอวอกับยาไออยู่
กล้วยยิงขึ้นไปกล้วยยิงขึ้นไปบังมูน่ะยิงขึ้นไปเลยไอ้ว่าขาวๆเห็นนะ
ในศพไอ
สวย
ไปไก
ตาย มาหัวของผม
รถดับมันกล้วย มันตายปะ
บอกมันเจ็บมันตายวันนี้
โอ้
ดีเป็ด
ปล่อยตายละ
โต หายแล้ว
บ่ตายบ่ตายบ่ตายสวยแตกไหนโหดกว่านี้
สวย
บ่ตายวะไหวตัวเดียวเฮ้ยจังหวะนี้ครับผมจุกแบบดิจิตอลครับจังหวะนี้ยิงไปเชือนึงอัดก้อนหินมือขี่ม้าโอ้
สวย
เบิด เรียบร้อยครับผมโอ้ยมือขี่ม้าก่อนบักเงี้ยนะ
เบิดบ่ เฮ้ยมี
มันมีตัวชกมันมีตัวชกขนาดคอย
ตัวลงไหม แมนมีตัวลงไหม
มันคนละตีมันคนละตีอันมันบ่รู้มันบ่รู้กล้วยมีตัวบางบ้านไม่บางพริกนะ
แต่ไม่เก็บของ
บ้านไม่บางพริกหัวขาวๆนะกล้วยทางเทิงอ่ะระวังนะ โอ้โห
เอ้า
กินข้าว
เดี๋ยวเขามาอีกเนี้ยจังหน่อยเดี๋ยวก็ตาย
กับปูไอ้กับปนป่าวันป๊าดหน่อยวันนี้เราขอจี้สวัสดีครับ
ไอ้วอเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยมาแนวมาแนวมาแนวชุดนักแข่ง
บ่ตึงบางนี้บ่ตึงเอาเป็นบ่มันบ่รู้มันบ่รู้มันบ่รู้เนี่ยมึงเก็บของเตี้ยมึงคือเก็บคักแท้เอาแม่ มึงคือเก็บคักแท้บางนี้ไปฮะ บักปอบนั่นบอกเนี่ยมึง
แลดูวุ่นวาย
เหี้ยไม่มีเด็กกดแมง
มันก็ กำลังเสียบแมวอยู่ไว้เนาะ กำลังเสียบแมวมึงยิงบ่รู้ดูนะ
แล
โอ้ยมันกำลังเสียบเลยมึง
ดูโคตรวุ่นวายขนาด